ก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนลง Driver การ์ดจอนะครับของ AMD นะครับ ก่อนที่เราจะลง Driver การ์ดจอนะครับ ให้เราลบตัว Driver การ์ดจอเก่าออกก่อนนะครับ ลบแบบละเอียดเลยนะครับ แบบออกหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ แล้วเราค่อยไปโหลด Driver ตัวใหม่มาแล้วก็ลงนะครับ โปรแกรมใช้ลบ Driver เก่านะครับ ก็อันนี้นะครับ ดี ดี ยู เนี่ยครับ ให้ทุกคนไปโหลดมานะครับ พิมพ์ตามนี้ก็ได้โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ ก็จะได้แบบเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์นี้ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมีอันนี้ครับ คลิกสองทีนะครับ กดเยไปเลยครับ รอครับ โอเค พอมาหน้านี้ก็กด ลงไปก็ได้ครับ กดโอเคครับ โอเคอีกรอบ โอเค ให้พอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรา เดี๋ยวขอขยายก่อน โอเค ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เนี่ย อันข้างบนนะครับ ให้มาเลือกเป็น เราจะลบแบบ จี พี ยู ก็เลือกมาเป็นเนี่ยครับ ลบการ์ดจอก็ จี พี ยู นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้มาลบตรงนี้นะครับ ให้กดตรงนี้นะ กดแล้วมันจะมีนั่นน่ะ รูปกากบาทสีแดงๆขึ้นมา เดี๋ยวผมจะกดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กดตรงนี้ขีดข้างบนสุดอะแล้วก็รออย่างเดียว รอจนแบบ มันขึ้นแบบ restart อะโอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลบให้ดูก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทำการรอ รอเรื่อยๆครับ รอจนแบบมันขึ้น restart เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่มันแบบเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ พอเราลบเสร็จทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับ ให้เราไป Google Chrome นะครับ ไปโหลด Driver ตัวใหม่มานะครับ พิมพ์คำว่า AMD Driver เนี่ยนะครับ แล้วก็มานี่ครับ AMD Driver and Support นะครับ ให้เข้ามาตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีเนี่ยให้เราหาเป็นการ์ดจอของเราครับ ของคนดูแบบใช้แบบการ์ดจอเป็นอะไรก็มาเลือกตามนี้เลยนะครับ ของผมเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ อย่าหาก่อนนะครับ ห้าร้อย ซีรีส์ อ่า เดี๋ยว ยังไม่ใช่ หาเรื่อยๆครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่า นี่ไง ของผมตัวตรงนี้นะครับ ค่าของของทุกคนเป็น หกพัน ซีรีส์ก็อันนี้ เอ้ย หกร้อย ซีรีส์ ของผมเป็น ห้าร้อย ซีรีส์นะครับ อันนี้ ไอ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้มา ตรงนี้นะ ตรงกด submit นะครับ โอเค มาหน้านี้แล้วของผมเป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าของ ทุกคนเป็น ถ้าของคนดูเป็น Windows สิบเอ็ด ก็เลือกเป็นของ Windows สิบเอ็ด นะครับ ของผม Windows สิบ เดี๋ยวผมจะกดเลือกเลยครับ มันจะมีเนี่ยครับ มันจะมีหลายอันนะครับ แนะนำให้เอาอันข้างบนสุดแล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะ แล้วกด กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดแล้วครับ โอเค แล้วก็ทำการรอ รอนะครับ รอจนมันเต็ม โอเค หลังจากที่เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ให้เรา เข้ามาตรงที่โฟลเดอร์นะครับ ตรงไฟล์ของเรามันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ก็ให้กดดับเบิลคลิกแล้วก็ติดตั้งปกตินะครับ ให้กด install install เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอมันเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้แล้ว พอมันดาวน์โหลดเต็มทุกอย่างแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้ restart นะครับ ให้ทุกคนกด restart เลยนะครับ ส่วนผมก็ยังไม่ restart นะครับ เพราะผมอัดคลิปอยู่นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ